เจริญสุขเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชน คนดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ ถ่ายภาพบรรยากาศของพุทธสถานวัดโป่งชัยให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นสถานที่อัน ร่มรื่น มีต้นไม้นานาชนิด ที่ให้ร่มเงา และไม่ผลัดใบ จะ ให้ร่มเงา ร่มเย็นตลอดทั้งปี คือต้นพิกุล ต้นพิกุลหรือว่าต้นต้นแก้วทางเหนือเรียกว่าต้นแก้วเนาะ แต่ภาษาภาคกลางภาษากลางก็เรียกว่าต้นพิกุล ครับ แล้วต้นไทร เป็นต้นไทร นอกนั้นก็มีต้น โพ ต้น ต้นหูกระจงต้นทองอุไร และต้นพระเจ้าห้าพระองค์ คือด้านนี้ยังเป็นสวนอยู่สวนธรรมชาติ ครับ อยู่ด้านทิศตะวันตกของวัด เป็นสวนธรรมชาติ สำหรับด้านทิศใต้ ก็เป็นสวนมะนาวสวนมะเขือสวนกล้วย สวนตะไคร้ ครับเป็นพื้นที่ของวัด พื้นที่วัดมีทั้งหมดแปดไร่ กับอีกสิบห้าตารางวา ด้านนี้ก็จะเป็นที่ของวัดทั้งหมดครับ และเป็นทาง ทางเข้าวัด ทางเข้าวัดยังเป็นทางลูกรังอยู่ แต่คาดว่าปีปีนี้ปลายปี หลังหมดหน้าฝนนี้ทาง ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะมาราดเป็นคอนกรีตให้ เนื่องจากงบประมาณขอไว้เมื่อปีที่แล้วตอนนี้ผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็จะได้เป็นถนน คอนกรีต สำหรับไฟฟ้า ไฟฟ้ายังไม่มี ไฟฟ้านี่คือเป็นไฟที่โยง ทางวัดร่วมกับคณะศรัทธาญาติธรรม โยงสายมากันเอง ยังไม่ใช่ไฟอย่างเป็นทางการ โยงมาจากด้านนอกนู้น ระยะทางห้าร้อยเมตร ไฟก็ใช้ได้เฉพาะ เครื่องไฟฟ้าที่ ไม่กินไฟมาก ใช้ได้อยู่ กำลังโยงสายอิเล็กทริกอยู่ ส่วนพลังไฟแสงสว่างตัวนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้รับการบริจาคจากคณะสัตยาญาติธรรม ที่มาบริจาคไว้เมื่อตอนปีที่แล้ว ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา คือถวายเทียนพรรษาในช่วงเทศกาลเทศกาลถวายเทียนพรรษา ถ้าเราถวายเทียนพรรษา จุดไป สักเดือนสองเดือนมันก็หมดมันก็มอดไหม้ไปหมด ทีนี้ถ้าเกิดช้าถ้าถวายด้วย ถวายด้วยไฟพลังงานโซลาร์เซลล์ ก็สามารถใช้ได้ ยาวอายุอายุการใช้งาน ยาวกว่าเทียนหนึ่งหนึ่งเล่มนะครับ ครับสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีหลายแบบหลายรูปแบบ สำหรับติดในอาคารแผงไว้บนหลังคา และ แสงสว่างอยู่ในอาคาร อันนี้ก็สามารถใช้ได้ ให้แสงสว่างยาวนานกว่าเทียนหนึ่งเล่ม ที่ ใช้เทียนเมื่อสมัยก่อนนู้นเมื่อครั้งครั้งพุทธกาลนั้นเราไม่มี ไฟ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็ใช้เทียนหรือว่าใช้คบเพลิงเอา เทียนหนึ่งเล่มในราคา ก็พอๆกับโซลาร์เซลล์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่าจะถูกกว่ากันแพงกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าอายุการใช้งานนั้นพลังงานโซลาร์เซลล์นี้ใช้ได้นานกว่า นานกว่าหลายร้อยเท่าเลยครับ เพราะเทียนจุด ไม่ไม่ไม่ตลอดสามพรรษาสามเดือนหนึ่งหนึ่งพรรษาสามเดือน มอดไหม้หมดแล้ว แต่พลังงานโซลาร์เซลล์นี้อยู่ได้หลายปี อยู่ได้หลายปี ครับจะมีหลายรูปแบบ แสงสว่างที่อยู่ข้างถนนข้างทางหรือในบริเวณวัด ก็ใช้ลักษณะนี้ได้ ด้านบนด้านหลังนู้นเป็น จุดรับแสง ด้านใต้นี้เป็นจุดให้แสงสว่าง อันนี้ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่อายุการใช้งานได้นานกว่าเทียน ครับสำหรับแบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สามารถตั้งในลานวัด ริมทางในถนนบริเวณวัด ก็สามารถใช้ได้ และตั้งที่เสาวิหาร พุทธสถานวัดปงชัยก็ได้ คือเป็นด้านบนนั้นก็เป็นแผง แผงรับแสง ส่วนด้านล่างก็ให้ให้แสงสว่าง อันนี้อยู่ได้ตลอดทั้งคืนเลยครับตลอดทั้งคืน ก็จะมีความ อายุการใช้งานมากกว่าเทียนหลายร้อยเท่า เทียนหนึ่งเล่มจุดไม่ถึงหนึ่งพรรษาก็ หมดแล้วและระหว่างที่จุด ลมพัดมาก็ดับ ฝนตกมาก็ดับแต่พลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นี้ ทั้งฝนทั้งแดดไม่ไม่กลัวเลยครับอยู่ได้ตลอดไป ดังนั้นก็ฝากอ่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่จะร่วมทำบุญ ไม่ว่าที่วัดไหนก็แล้วแต่ ขอให้ลองพิจารณานะครับว่าถ้าใช้ถวายเป็น โซลาร์เซลล์แสงสว่างให้แสงสว่างโซลาร์เซลล์ดีไหมกับถวายเทียนเนาะ เพราะการถวายเทียนนั้นจุดได้เฉพาะในที่ ในที่ในห้องในว่าในห้องโถงเท่านั้น ถ้าจุดกลางแจ้งก็ไม่ได้ลมพัดก็ดับฝนตกก็ดับ แต่พลังงานโซลาร์เซลล์นี้สามารถติดตั้งภายในวัดภายในลานวัด ได้ สว่างไสวได้ สำหรับที่พุทธสถานพุทธสถานวัดปงชัยก็ยัง ต้องการพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานแสงสว่าง อยู่ถ้าหากว่าท่านใดจะถวายเทียนก็ ขอให้พิจารณาว่า อาจจะใช้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานแสงสว่าง จากโซลาร์เซลล์ได้ สำหรับที่ หอพระนี่ก็มี สองหลอด ด้านบนสองหลอด อยู่ได้ตลอดทั้งคืนครับด้านบนนี้สองหลอด ด้านล่างนี้ด้านล่างนี้สองหลอด ครับ ในระหว่างที่เขาชาร์จไฟ ไฟก็จะออกตรงนี้ หลอดเล็กๆหลอดแดงๆนี้นะ นี่ไฟจะออกตรงนี้แต่ถ้าเวลาอันนี้มืด ถ้าถ้าแผงนี้มืด แสงสว่างก็จะออกตรงนี้สว่างเจิดจ้าเลย ก็สามารถ ใช้ ให้แสงสว่างได้สว่างไสวกว่าเทียนเยอะเลย ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ถ้าจะถวายเทียนพรรษาหรือว่าจะถวายแสงสว่าง สำหรับในวัด ก็ลองพิจารณาความเหมาะสมนะครับว่าจะเป็น แสงอาทิตย์จะดีกว่าหลอดไฟที่ ที่หลอดไฟ หลอดไฟฟ้าทั่วไป ประหยัดด้วยแล้วก็ใช้ได้นาน ติดตั้งตรงไหนก็ได้ไม่ต้องมีสายระโยงระยางไปไกล ครับสำหรับในวิหาร ที่หลวงปู่สวดมนต์ทุกคืน ทุกคืน ก็ยังมืดอยู่หลวงปู่ใช้แสงเทียนและ แสง โซลาร์เซลล์มีหนึ่งหลอด ความสว่างก็ไม่พอหลวงปู่ถ่ายคลิปไปก็มืดยังมืดนะ เพราะแสงไม่พอ ในโอกาสต่อไป ก็คงจะต้องต้องใช้แสงสว่างเพิ่ม ปูกระเบื้องไปได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็วันหน้าก็จะสามารถนั่ง ทำนั่งสมาธินั่งสวดมนต์ได้นานขึ้น พื้นเรียบแล้วนะฮะ ก็ขออนุโมทนาบุญขอ อนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลวปัจจัย หนุนนำค้ำชูให้ ทุกคนทุกท่านที่มี เจตนาดีในการ ร่วมกันอนุรักษ์พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ ให้มีอายุยั่งยืนสืบไป ขอบุญกุศลนั้นจงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ